เด็กๆเขาไปเที่ยวกัน ดิฉันก็เลยไปเที่ยว ไปช่วยอุทยานเขา <laughs> จ่ายตังค์ไป150 บาทเข้าได้แป๊บเดียวเพราะว่า อุทยานเขาให้เข้าได้ถึงไม่ใช่ดิน้ำตก น้ำตกเขาให้เข้าได้ถึง4 โมง <laughs> ไปถึงตอนประมาณ3:30แล้ว <laughs> อยู่แถวขลุงค่ะ อยู่จันทร์มาตั้งเกือบตลอดชีวิตเนี่ย เพิ่งรู้ว่าจันทร์มีน้ำตกตอกนอง อยู่ขลุงค่ะ <laughs> น้ำใสดีช่วงนี้หน้าฝนค่ะน้ำก็ใสดีแรงดี เลิศดี แนะนำหน่อยค่ะคบกับแฟนมา3 ปี หนู support เขาตลอดแต่เวลาเขามีรายได้ หนูไม่กล้าขอ หนูสมควรพูดไหม เราเดือดร้อนไหมคะ เราเดือดร้อนไหม แล้วคบกันเป็นแฟนไหมยังไงไม่เข้าใจความสัมพันธ์ เป็นแฟนกันเหรอ เป็นแฟนกันก็ ถ้าเดือดร้อนถ้าอะไรก็ สามารถที่จะ คุยกันได้นะคะมันคุยกันได้ขอความช่วยเหลือกันได้ อ๋อจดทะเบียนแล้ว3 ปี ถ้าจดทะเบียนแล้วก็เป็นสามีภรรยาโดยถูกต้องตามกฎหมายนะคะไม่ใช่เป็นแฟน ก็ต้องช่วยกัน ก็ต้องช่วยกันมันมีเรื่องสินสมรสเรื่องอะไร ก็ต้องช่วยกัน จืดปากจืดชอจืดคอ พระเจ้าช่วยเจอบวยอยู่ในรถ <laughs> เจอบวยอยู่ในรถลืมไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินเล่นนะคะจะ6 โมงแล้ว แต่วันนี้แดดดี วันนี้แดดดี เมื่อกี้ไปส่งน้องสาวมา พาน้ำฝนไปเที่ยว พาน้ำฝนไปเที่ยว แล้วก็แวะไปแกล้งหลานด้วย <laughs> แวะไปแกล้งหลาน วันนี้ส่งงานเยอะไหมคะพี่แพรได้พักผ่อนไหมวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเนี่ยขายของก็ยังไม่ได้ขายเลยตื่นมาปุ๊บ ก็ทานข้าว ทานข้าวเสร็จก็ไปซื้อน้ำ ก็หมดไปครึ่งวันแล้ว น้ำหมดกินเลย แล้วก็ ซื้อของใช้เข้าบ้านนิดหน่อย จะซื้อน้ำยาซักผ้ามันไม่มี ที่เซ็นทรัลมันหมด ก็เลยไม่ได้ซื้อ ตั้งแต่ป่วยมารู้สึกสบายตัวมากเพราะว่าไม่ได้กินข้าวตอนเย็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย น้ำหนักน่าจะลงไป รู้สึกสบายสบายสบายตัว รู้สึกสบายเนื้อสบายตัว <laughs> ไม่อึดอัด ไม่อึดอัด หวนปล่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปเอาน้ำในรถกินก่อนสักขวดหนึ่ง ยังไม่ได้กลับบ้านเลย ยังไม่ได้กลับบ้านเลย ไปส่งน้องเสร็จก็ มาแวะที่บ้านใหม่เลย เดี๋ยวค่อยกลับบ้านทีเดียว สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ ขอจอขอใจเด้อ ทหารอยากเป็นฮีโร่ ทุกคนมีส่วนสำคัญหมดเลยค่ะ ทุกคนก็เป็นฮีโร่ของสังคมหมดนั่นแหละใครก็ตามที่ทำหน้าที่ทหารเขาก็เป็นฮีโร่ในส่วนของเขา นะถ้าเรื่องความไม่สงบเรื่องการป้องกันอธิปไตยของประเทศ อะไรก็ต้องยกให้ทหารเขา เพราะมันคือหน้าที่โดยตรงในเรื่องเหล่านั้นทหารก็คือฮีโร่ถ้าในเรื่องของการรักษาผู้คน การรักษาผู้คนเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหมอพยาบาลก็คือฮีโร่ ทุกอาชีพคือฮีโร่หมด แต่ในการจับผู้ร้ายการรักษา สันติราษฎร์ ตำรวจก็เป็นฮีโร่ ทุกอาชีพเป็นฮีโร่หมดใครที่ทำเพื่อสังคมเป็นฮีโร่หมด แม้แต่จิตอาสาใครถ้าทำ เพื่อประโยชน์ของสังคมทุกคนคือฮีโร่หมดทุกภาคส่วนเป็นฮีโร่หมด นะคะ ฉะนั้นก็อย่าไปว่ากันเลยนะ ทุกคนก็สามารถเป็นฮีโร่ได้ สังคมไทยต้องการฮีโร่ค่ะ ตัวบ้านก็จะคืบหน้าไปเยอะแล้วค่ะทุกคน ตัวบ้านก็จะคืบหน้าไปเยอะแล้ว พรุ่งนี้จะไปดูกระเบื้องนะที่บุญถาวร นัดกับพี่บรรลบไว้ละเจ้าของบริษัท รับเหมาก่อสร้าง ทำกันต่อไป ทำกันต่อไปสู้กันต่อไป อย่าได้หยุด อย่าได้หยุดอย่าได้ท้อ เฮ้ยเจลบเจลบมาเที่ยวจันทร์ไหมลูก เจลบต้องมาเที่ยวบ้านแม่แล้วลูก เดี๋ยวไว้บ้านเสร็จมาเที่ยวนะ เดี๋ยวเปิดคาเฟ่ แป๊บเดียว บ้านใกล้เรือนเคียง บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเชียว ไปด้วยมาเลยค่ะยินดีมาได้เลยค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลย แต่ตอนนี้ต้องสร้างก่อน อ้าวปิดแล้ว ปิดทางเข้า ปิดทางเข้าถ้ำดิฉันนะ ปิดทางเข้า อะไรนะ ปิดทางเข้าอันนี้ดิฉันละ <laughs> ไม่สามารถเข้าไปสู่ห้องอันนี้ได้ละ <laughs> ต้องมุดไป ต้องมุดไป มุดไปไม่ได้ละเขาปิดละ เพราะว่านั่งร้านเขาน่าจะทำอันนี้เขาน่าจะทำอันนี้ โน่นห้องนู้นโดนปิด ห้องนู้นโดนปิด เดี๋ยวเอาวันลบมาเป็นวันเอาเจนลบมาเป็นคนสวนดีกว่า ทำสวนเป็นหรือเปล่าล่ะดูแลทุเรียนเป็นไหมล่ะเจนลบ ต้องดูแลทุเรียนเป็นนะ อันนี้ก็ ค้อนเคิน เต็มไปหมดนี่กินแล้วก็ ฮึบเอ้ยโอ้ย โอ้ ไม่ได้เดี๋ยวเขาลงไปเก็บ เดี๋ยวค่อยลงไปเก็บ <laughs> ไม่ดิฉันจะโยนไปนู่นดิฉันตั้งใจจะโยนไปตรงนู้นไงที่ทิ้งขยะเห็นไหมแต่มันไปได้แค่นี้อ่ะเนี่ยมันลงได้แค่นี้อ่ะมันไปได้แค่ครึ่งทาง <laughs> คนงานน่ะ คนงานมันกินแล้วก็ทิ้งไว้กันน่ะ แล้วก็มาอยู่ตรงมุมหน้าต่างพอดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าฉี่รถนะอย่าฉี่นะ ไม่ต้องไปสำรวจ ไม่ต้องไปสำรวจตรวจตา ฉี่ใส่รถโดนนะ เดี๋ยวผมไปช่วยทำงานมาเลย เดี๋ยวมีบาเลต้า จะมีบาเลต้าด้วย ถ้าเดี๋ยวคาเฟ่ไปได้ดีอะไรไปได้ดี ก็ จะ รับสมัครบาเลต้า ตอนนี้มีรถมาไม่รู้เป็นรถใคร แต่คิดว่าน่าจะเป็นรถของพี่วันลบ อาร์คิเทคแน่นอน คิดว่านะ น่าจะ ดูก่อนทุกคนคิดว่าเป็นใคร อ่ะแล้วทำไมไม่ลงมาล่ะจ๊ะ <laughs> ทุกคน มีรถต้องสงสัย มีรถต้องสงสัยมาจอดไว้ข้างบ้าน อ่ะพี่วันลบจริงด้วย เห็นไหมมีรถต้องสงสัย มีรถมาไป อ๋อเขามากับแฟนเขามากับคุณพี่น้ำของดิฉัน เดี๋ยวไปทำความสะอาดนะคะเมื่อบ้านเสร็จมาเลยค่ะ เชิญ เชิญเลยมาเลย มาเลย ลงไปหาพี่มันลงมา พี่ล้อสวัสดีค่ะพี่น้ำสวัสดีค่ะ ตกลงพรุ่งนี้กี่โมง
อันนี้สะดวกกี่โมงดี
สะดวกสะดวกอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนแค่กำหนดเวลามาจะได้ให้พ่อกับแม่
10 โมงก็ได้ครับ
จะให้พ่อกับแม่เขาเตรียมตัวเพราะว่าเดี๋ยวก่อนไปอันนั้นน่ะจะแวะไปจ่ายค่าอันนี้เขาหน่อยที่จะย้ายเสาพอดีเขาแจ้ง ราคามาแล้วก็จะเลยไปทีเดียว
นั่นแหละประมาณสัก10 โมงก็ได้ครับจะได้รีบๆมา
10 โมงนะที่ไหนนะ
บุญถาวรจันทบุรีครับ
โอเคบุญถาวร มันเปิดแล้วเหรอมันเปิดกี่โมงบุญถาวร
เปิด
อ๋อโอเค10 โมงกำลังดี มีอะไรบ้างนะกระเบื้อง
ใช่ครับ
หรือหมดเลยทีเดียวทำทีเดียว
ก็อยากให้เลือกได้มากที่สุดนะครับก็จะมีพวกกระเบื้อง
อืมอืม อืม
พื้นห้องน้ำ
อืม
มันก็จะมีอ่างด้วยที่ผมไปดูเกินๆไว้อะตอนนี้ให้น้องเตรียมแบบเตรียมอะไรไว้แล้วครับ
อืม อืม ให้เขาไปนี่ที่นู่นเลยใช่ไหมให้เขาทำให้ดูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ให้เขาทำให้ดูเลยเราจะได้มีเวลานั่งดูว่าแต่งห้องน้ำอะไร
โอเค มันจะออกมาประมาณไหนใช่ไหม
ใช่ครับ กระเบื้องพื้นกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนัง
กระเบื้องผนังเราติดตรงไหนบ้างเนี่ย
มีห้องน้ำ
ห้องน้ำ ใช่ห้องน้ำ
แล้วก็โซนห้องครัว
อืม
จะได้ขึ้น
ฮะ
ทีวีให้ดูเลยแล้วก็ ที่จะเลือกจะมีอะไรอีกอะ
ให้พ่อกับแม่เขาไปด้วย
ถ้าไม่ค่อยว่างก็แต่ว่าเลือกคือผมก็อยากให้เลือกแบบวันนั้นก็แบบให้ได้เยอะ
กระเบื้องของเราเนี่ยปูกี่ชั้นเนี่ย ปูชั้นเดียวหรือสองชั้น
ปูกระเบื้องก็ปูชั้นเดียวแต่ไม่รู้ว่าเราได้เลือก SPC ไหม ตัวไวนิลอะครับ
ตัวไว้นี่คือตัว
เดี๋ยวต้องดูใน BOQ คุณเบลลี่อยากได้เป็นกระเบื้องหรืออยากได้เป็นอะไร
ไม่ใช่ไม่เอากระเบื้อง ที่บอกว่าไม่ได้เอากระเบื้องนะเอา
อ๋อ
ที่มันเป็น
ถ้าอย่างนั้นเราก็ปูกับของผมจะเทคนิคปูกระเบื้องตัวถูกลงไปก่อน
อืม
แล้วก็จะปู SPC ตาม
ใช่
ถ้าเป็น
ใช่ต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าอยากให้มันมีฟีลลิ่งแบบพื้นไม้อะ
SPC ใช่ อ๋อ
แบบนั้นไม่เอาพื้นกระเบื้อง
อ่า งั้นเราก็ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมเลือกได้ผมก็จะเอาแกรนิโต้ตัวถูกลงก่อนเพราะเราจะไม่ได้แบบปูแบบเนี้ยปกติจะปูแบบนี้แล้วก็ ปรับหน้าด้วยตัวปูนเซลล์แต่เราไม่เอาเราใช้ กระเบื้อง
แล้วข้างนอกนี่ใช้อะไรนะข้างนอกเนี่ยมันต้องโดน
แต่กระเบื้องก็เป็นข้างนอกข้างนอกเป็นกระเบื้อง
แดดโดนฝนได้นะ
ใช่ก็เป็นกระเบื้องลายไม้ เป็นกระเบื้องลายไม้
เราสั่งของเขาเนี่ยเราต้องรอนานเหรอคะหมายถึงว่าถ้าเราสมมติว่าเราจองเราสั่ง
มันก็ไม่นานครับประมาณ2
ของเขา
สัปดาห์2 สัปดาห์3 สัปดาห์แล้วแต่ลาย
ออกสำนักก็จะได้ ว่ามันมีของไหม
แต่มันก็ใกล้แล้วไงครับเพราะว่าเดี๋ยวช่างเลาะฉาบ มันก็จะ มีงานฝ้า งานอะไรอีกหลายอย่างแล้วก็ที่ฝ้าคุณแพรรี่บอก
เนี่ยฟาดเอาแค่เอาเล่นเล่นหน่อยก็คือนี่ตรงห้องนี้ ห้องนี้กับห้องบน โน้นตรงเนี้ยไม่อาจไม่ต้องเล่นเยอะตรงที่มันเป็นโถงยาวเนี่ยไม่ต้องเล่น
ครับ
มากแค่เอาห้องที่ห้องรับแขกกับห้องทำงานให้มันดูแบบ มีอะไรนิดนึง
นั่นแหละมันมีวัสดุให้ดูเยอะนะครับผมก็เลยแบบ ผมไม่รู้ว่าความต้องการของคุณแพรรี่จะมีอะไรบ้างเผื่อเราจะเล่นลูกเล่นตรงไหนเราจะได้
เอาไปดูทีเดียว
ใช่
แล้วเขาจะแนะนำให้เราใช่นะ
ใช่ครับมันมีหลากหลายจะแต่งผนังด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะได้ เตรียม แล้วก็เดี๋ยวผมกำลังให้น้องโฟร์แมนเอาอันนี้มาอยู่ผม ทำแบบให้แล้วแต่ยังแต่งภาพไม่เสร็จดี
ทำแบบ
แบบต่อเติมตรงนี้
อ่า
แล้วก็แต่งผนังด้านนู้นแล้วก็ขยับหน้าต่างขึ้น
อ่าเดี๋ยวเขาจะมาใช่ไหม
ใช่ให้น้องเอา
โอเคค่ะจะดูเดี๋ยวดู
iPad ตามมาอยู่
เขารู้สึกว่าหน้าต่างมันใหญ่ไปเฉยๆอะ รู้สึกว่าห้องน้ำนะมันน่าจะมันต้องอันนี้กว่านี้ แล้วก็มันอยู่ข้างหน้าโน้นด้วยอะ จากฝั่งถนนมัน รู้สึกว่าหน้าต่างห้องน้ำมันใหญ่ไป
ใช่ใช่
มันใหญ่ไป เอาแค่พอแค่มีแสงเข้าแต่ว่า ไม่ต้องให้มันแบบ ใหญ่เกิน พรุ่งนี้10 โมงบุญถาวร
สวัสดีครับ
10 โมง
เขามี
เธอไม่ต้องบอกแม่บอกตัวเอง
งานอะไรมหกรรมรถ อันนี้ด้วยก็เลยพอดีเลย
ไม่ต้องบอกแม่บอกตัวเองที่ว่าเขาว่า
สวัสดีจ้ะ เหนื่อย
เหนื่อยแล้วสิอย่าไปฝืนตัวเองมากเพราะว่าปอดไม่แข็งแรงแล้วรถไอ้นี่ล่ะ
ถีบจักรยานมาน่ะ ก็อีกคันนั้นรถคันแดงมันนั่งอยู่
อ๋อมันขวางออกไม่ได้ ก็เลยปั่นจักรยานมา
ก็ไม่รู้ว่าเธออยู่นี่ไหนแม่ก็ไม่มา
รถหรูอ่ะไม่เอามาออกมาไม่ได้เหรอรถหรูอ่ะ <laughs> รถหรูรถไฟฟ้า รถไฟฟ้า อีกทีนี่สเต็ปไหนเนี่ยงวดต่อไป
งวดต่อไปอะครับ ผ่าไฟเดี๋ยวช่างไฟผมติดงานที่ตราดอยู่เกาะเสร็จผมก็เตรียมมาผ่าผนังฝั่งท่อไฟ
อ๋อผ่ามัน
ช่างประปาน่าจะเข้าพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้แหละครับ ไม่แน่ใจโอนงวดแรกไปให้
แต่เห็นเขาถ่ายลงถ่ายรูปบ้านหนูไป ลงเฟซอยู่นะ ช่างประปา
ใช่ เขาอาจจะ
เออ <laughs> อ้าวเหรอ
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่เขาอาจจะบ้านๆบ้านๆแต่ฝีมือเขาดี
แต่เขาดีใช่ไหม เอาเป็นคนบ้านๆใช่ไหม
ครับแบบบ้าน
แต่เขาบอกว่าเขาดีลงานผ่านน่ะเขาบอกว่าอะไรไม่รู้ครับเออ
ๆงาน
ไม่รู้เขาดีลอะไรกับใครหนูไม่รู้
คือ เดี๋ยวจะหาแบบว่าอันนี้แกจะพูดจาแบบผงผางหน่อยแต่ว่าฝีมือ
เขาเป็นคนที่ไหนคนที่นี่
ผมก็ไม่เคยใช้หรอกแต่ผมก็ติดตามดูช่างคือผมเป็นช่างเนาะผมก็จะมองออกว่าใครทำงานเรียบร้อยไม่เรียบร้อย
อ๋อผลงานใช่ไหมครับอ๋อผลงาน
จริงๆผมก็ต่อเป็นเดี๋ยวแต่เวลาเดี๋ยวผมมาต่อเองแล้วเดี๋ยวจะหาว่าแบบอุ้ยทำไมไม่เอาช่าง
เฉพาะทางมา
เฉพาะทางมาอะไรอย่างนี้ผมก็
อ่า
เราเห็นแกฝีมือดีก็เลยลอง แต่ไม่เป็นไรครับว่าอยู่ในการรับประกันของผมอยู่แล้ว ช่างที่จันทร์เราก็มีจริงๆผมมีหลายชุดแต่
หมายถึงว่างานของเขาคืออะไรพี่บรรลบหมายถึงว่ามาเดินอย่างนี้ใช่ไหม
ประปาใช่ครับ
อ๋อเดินท่อเดินอะไรอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวภายนอกผมเดินเองได้ ส่วนภายในแกเดินลายสวยไง
อ๋อเดินลาย
ช่างอนันต์แกเดินลายสวย
ในส่วนเฉพาะที่เกี่ยวกับประปาเกี่ยวกับน้ำ
ใช่เอามาโชว์ลายหน่อย
แค่นั้น
ไม่มีอะไรครับ มันไม่ได้มีอะไรยากหรอกแต่ว่า เราอยากให้สวยครับเพราะว่าท่อไฟอะผมเป็นคนวางลายให้ช่างของผมเองช่างไฟเนี่ยของเรา ก็จะวางเป็นลายเป็นแนวสวยงาม
เราโชว์อันนี้ไหม ไม่ได้โชว์นะ โชว์ไฟไหมโชว์รางไฟไหม
ใช่เดินเดินเดินเราฝังเฉพาะในผนังแต่บนเพดานเราจะเดินเป็นแพรเป็นลายแต่ละห้องแยกเมนแยกลูกสกิดแต่ละโซนเลย
หรือ เราฝัง
คืองานจะเรียบร้อยครับเวลาเรามาถ่ายก่อนที่เราจะปิดฝ้าครับงาน service งานอะไรก็ง่าย
เวลามีปัญหานะ
ใช่เวลางานไฟมาสวยแล้วเงี้ยผมก็เลยอยากให้ลายท่อประปามันสวย ผมก็เลยเอาช่างอนันต์มา เดี๋ยวมาดู
เห็นแกมาคอมเมนต์อยู่
เดี๋ยวโค้ดมา รูปผมส่งไปในกลุ่มไลน์แล้วนะครับที่ว่าปรับแต่งใหม่
อ๋อยังไม่ได้ดูมันอยู่ในเครื่องนี้
แต่เดี๋ยวจะให้เขาเอา 3D ข้อมูลให้ดูอีกรอบ
ให้เขาเอามาให้หนูดูก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนู เช็คอีกรอบหนึ่ง วันนั้นลองดู มาอยู่ตอนที่แดดมันยังสาดเนาะแดดค่อนข้างเข้าเยอะอยู่เนาะพี่บรรลบ
ครับ
แดดค่อนข้างเข้าเยอะอยู่แต่ถ้าเดี๋ยวลองดูก่อนเราตอนเราติดหน้าตรงหน้าต่างว่ามัน จะช่วยได้เยอะไหม ติดหน้าต่าง
อ๋อ
เนี่ยฝั่งนั้นอะ แดดก็ช่ำอยู่เหมือนกันอะ แต่เดี๋ยวเราติดหน้าต่างติดผ้าม่านติดอะไรมันก็น่า จะช่วยได้อยู่ หนูคิดว่านะ
เห็นแล้วแต่อยู่ตรงโซนห้องครัว แต่มันเป็นห้องทำงานนะแต่ห้องนอนเรามันก็จะไม่
ห้องนอนดีเลยอยู่ฝั่งนี้ดีเลย
อมความร้อน ใช่ไม่อมความร้อน
ใช่หนีแดดได้เต็มที่เลยอะ
ห้อง
หลังใหญ่มากค่ะออกแบบได้สวยอลังมาก <laughs> ป้าชื่นบอกว่า ไม่เหมือนเจ้าของนะยังดูเด็กอยู่ไม่เหมือนเจ้าของบริษัทเหรอ เขาไม่เด็กแล้วนะป้าชื่น <laughs> ฟิลเตอร์หรือเปล่า
รู้ว่าสถาปนิกก็กำลังออกแบบอยู่
ช่าง ใช่ข้างหน้าทึบเลย เพราะว่ามัน
พรุ่งนี้สรุปประตู
ฝั่งโน้น
เอาฝั่งนู้นช่องเดียวนะครับ
ใช่ ใช่ฝั่งโน้นช่องเดียวเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะทำก็คือหนูไม่รู้นะแต่หนูคิดไว้ว่าหนูจะทำทางเข้ามาแต่หนูไม่รู้ว่ามันใช้งบเยอะไหมมาถึงถนนน่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะใช้ถนนอะไร
มันมีระหว่างอะไรนะ
ถ้าเป็น คอนกรีตเฉยๆมันก็ตารางเมตรละไม่ถึงพันแต่ถ้าเป็นเพื่อคอนกรีตพิมพ์ลายเป็นสแตมป์มันก็พันหน่อย
คอนกรีตคือถนนแบบไหน
คอนกรีตแบบถนนเข้าซอยเราเนี่ยคอนกรีต ธรรมดาอย่างนี้ก็คือตารางเมตรละไม่ถึงพัน แต่ถ้าเป็นคอนกรีตพิมพ์ลายที่เขาเรียกว่าสแตมป์คอนกรีตก็จะประมาณตารางเมตรละพันกว่าบาท
พิมพ์ลายนี่คือพิมพ์ยังไง
มันมีหลายลายครับคอนกรีตพิมพ์ลาย น้ำเส้น
ก็ทำมันต้องทำทางเข้ามา คิดแบบไว้หมดแล้ว
พื้นสแตมป์คอนกรีต
ขอดูหน่อยค่ะมันประมาณไหน
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสแตมป์อย่างนี้อ๋อ
อย่างนี้เขาเรียกสแตมป์แต่ว่าลายมันก็จะมีให้เราเลือกเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะ แต่คุณแม่รู้สึกจะไม่ชอบ
เขาบอกเขาไม่ชอบมันสกปรกแต่หนูไม่ใช่จะทำเป็นอันนี้นะหนูจะทำเป็นแค่ทางรถเฉยๆ
ลาดยาง
เป็นทางรถก็คือให้มันเหมือนทางถนนเป็นทางรถเข้ามา เหมือนลาดยางมะตอยอ่ะ
อ๋อแบบนั้นก็ได้ครับ
แบบนั้นเลยแล้วมันเป็นลายแบบถนนน่ะ
อืม
แบบนั้นน่ะแต่เป็นเลนเดียวแต่ว่ากว้างหน่อย
แอสฟัลต์ ลงจอดรถเราอยู่นี่เรามาชิดริมกำแพงนะครับ
อย่างนี้ ใช่แล้วก็นี้ชิปไปนี้
แล้วประตูที่เข้ามาบ้านเราเราจะเอาไว้ทางไหนครับ
ก็ต้องฝั่งนี้
ทางนี้อ๋อคือแบบเลี้ยวปุ๊บมาอย่างนี้
ทางนี้ใช่ ใช่ใช่ ก็คือประตูเข้านู่นอยู่ฝั่งโน้นแต่พอประตูเข้าลงจากรถจะอยู่ฝั่งนี้จะอยู่ฝั่งนี้
ครับ ทางนี้อยู่หน้าโรงทอดปลาโรงงาน
ใช่ อยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าหน้าบ้านเราอยู่ทางนี้ประตูอยู่ฝั่งนู้นไม่ได้
ส่วนลานแถวโรงทอดปลาตรงนั้นต้องมีลานสำหรับเทคอนกรีตไว้
เผื่อใช่
เผื่อจอดรถจอดอะไรอย่างนี้
ใช่เผื่อเวลาตอนหน้าไลฟ์ทุเรียนไลฟ์อะไรอย่างนี้
อืมได้ครับ
ประมาณนั้น
ก็จะนึกออกละ ที่เหลือจัดเป็นสวน
มันจะปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
หนูจะเอาไม้ล้อมลงที่มันเป็นแบบ ระหว่างทางที่มันเป็นถนนเข้ามา
มันก็ต้อง
หนูจะเอาไม้ล้อมมาลง
อืม
เข้าใจพอมองภาพออกอยู่นะ
อ๋อ
ประมาณนั้น
เดี๋ยวผมต้องทำแบบให้ดูก่อนอยู่แล้ว
ประมาณนั้น กำแพงข้างนอกก็ทึบได้เลย ไม่โป่งแล้วเดี๋ยวโป่งค่อยไปทำตรงนู้น เดี๋ยวโป่งค่อยไปทำตรงนู้น เดี๋ยวรอดูเขามาย้ายเสาก่อนว่าเขาจะยังไงยังไงของเขา ใกล้เสร็จแล้วยังค่ะทุกคน 60% อยู่ เหลืออีกตั้ง 40% 60ได้หรือยังเนี่ยบ้านหลังนี้หรือ50 50หรือ60พี่เราปา50
ประมาณนั้นแหละครับประมาณ
อ๋อ 50อยู่50ค่ะ50
แต่ที่เหลือทุกอย่างถ้าผมสั่งเข้าพร้อมๆกันหมดก็เร็วครับ แต่ต้องดูด้วยว่าเนี่ยแหละคุณไม่ได้เลือกวัสดุให้ผมนี่แหละ
ก็ถ้าพรุ่งนี้ให้จบได้ก็จบได้เลย
ครับ
เพราะหนูไม่ยุ่งยากอยู่แล้วเพราะสไตล์หนูคือหนูไม่เอาอะไรมากหนูเน้นความเรียบหรูอย่างเดียว ผมไม่เอาลายแบบมีลายแบบหินอ่อนไม่เอาเด็ดขาดนะ ไอ้แบบบ้านเด็กสมัยใหม่เด็กเขาจะเป็นแบบลายกระเบื้องผนังแล้วเป็นลายหินอ่อนมีลายไม่โนนะไม่เอานะเอาเรียบเรียบ เรียบเรียบหรูหรู เรียบเรียบหรูหรู แค่นั้นเลย ห้องน้ำก็เหมือนกัน ไม่เอาแบบลายหินอ่อนไม่เอา แล้วก็เรื่องเดี๋ยวเรื่องสีทาอันนี้ค่อยอันนี้ สีทาอาจจะแบบ ให้มันอันนี้กันนิดนึง หมายถึงว่าสีห้องนอนสีห้องอันเนี้ย แต่ห้องโถงก็สีธรรมดาธรรมดานี่แหละ สีธรรมดาธรรมดา มีคนบอกลายโดเรมอนสไตล์บ้านญี่ปุ่นมากก็ใช่ค่ะก็สไตล์บ้านญี่ปุ่นไงทุกคน พยายามทำให้มันเป็นบ้านญี่ปุ่นเนี่ยแต่ไม่รู้ช่างเขาจะเอาทำให้ออกมาเป็นบ้านญี่ปุ่นหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวคุณเห็นตอนมันแต่งเสร็จก่อนมันจะไม่ได้เหมือนโรงพักแบบที่พวกคุณคิดนะ มันไม่ใช่โรงพักมันไม่ใช่ศาลาการประเรียนไม่ใช่ศาลาวัด เดี๋ยวเสร็จก่อนเดี๋ยวเสร็จก่อนแล้วคุณจะคิดว่ามันจะสวยมากเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในหัวหมดแล้วเพียงแค่ว่า มันยังไม่ได้ออกมาเฉยๆ ค่อย ลงรถเราอยู่ตรงไหนนะ
โซนเนี้ยครับ
เพราะที่เราเยอะแล้วเราไม่จำเป็นต้องเอามันไปเบียดตัวบ้านก็ได้นะพี่ใช่เพราะว่าที่เราเยอะที่เราเหลือเยอะแล้วมันเหลือแค่
น่าจะตรงนี้ก็ได้นะพูดถึง จะได้หน้าบ้านนี้ก็
เพราะว่ามันมีแค่โรงรถกับโรงงานแล้วนะมันไม่มีอะไรแล้ว มันไม่มีอะไรแล้วใช้ที่กว้างๆไว้ได้เลย
หรือคุณไม่ได้อยากได้แถบเดียวกัน
หมายถึง
เราลงจากรถกลับบ้าน หรือจะให้ลองวางในแบบให้ดูว่าเอาฝั่งนี้คือจอดมาแล้วเลี้ยวเข้านี่เลยหรือว่าจะเอาไว้ตรงนี้ มันได้ทั้งสองที่
ไม่อยากให้มันบังอันนี้อยากให้โล่งๆเพราะหนูจะเอาต้นไม้ใช่
อ๋อ
ให้มันอยู่ฝั่งนี้ไปเถอะ
ตรงมุมนี้
ใช่ให้มันอยู่ฝั่งนี้ไปเถอะ
มุม
ให้มันอยู่ฝั่งนี้ไปเถอะ
นี้ก็ได้
ไม่อยากให้มันบังตัวบ้าน
เพราะว่าเข้ามานู่นจะนี่ก็จะได้แนวเดียวกับ ตัวโรงงาน
ใช่ใช่
ประตูก็จะอยู่ช่วงกลางๆเนี่ยครับ ทางริมมาแล้วก็ เป็นตัว S
ใช่ใช่ให้มันเป็นแบบนั้นแหละแล้วเดี๋ยวหนูค่อยแล้วหนูจะแต่งเองเอาต้นไม้ลง แค่ทำเป็นทางถนนมามันก็จะดูสวยแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวตรงที่เราจะทำโรงงานน่ะเราก็ต้องเทพื้นข้างหน้าอยู่แล้ว ท้องฟ้าสวยขอบคุณค่ะทุกคน คุยงานกับพี่บรรลบนิดนึงนะคะ รั้วเราจะอยู่ประมาณไหน
น่าจะแนว
เนี่ยใช่ต้องออกมาประมาณนี้แหละหนูว่าใช่ลงรถมันจะได้ไม่ต้องชนกับตัวบ้านนะให้ลงรถมันอยู่ตรงนี้ได้เลย
ลงรถอยู่ จากเต็นท์นี้เข้าไปนู่น
ใช่ใช่ ไม่ต้องไปเบียดพื้นที่หน้าบ้านไม่ต้องไปเบียดพื้นที่หน้าบ้าน
นี่ไงรั้วเอามาเนี่ยเสาข้างหลังเธอเนี่ย
ไหน เนี่ยเหรอ
นี่
ไหน นี่เหรอ
แคปหน้าจอ
เออ พอไหม
พอ
เก่งแคปหน้าจอมาให้หน่อย ดูเข้าวิวมา
<laughs> ลองปรึกษาหมอปลายดูพักก่อนค่ะอย่าไปพาดพิงเขา
จะรีบจะดูว่า
อย่าไปพาดพิงเขาค่ะอย่าไปพาดพิงเขา